ายว่าสักกันเนาะ คนเต้นสวยๆทั้งนั้นเลยสาวนะคะหมอลามนะคะตะกี้นะคะขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้สัน ลงช่องคุณเธอแล้วก็นอนครับโอเคนะคะวสัน นะคะ วสันขอบคุณนะคะวสันนะคะ JOSE ขอบคุณมากนะคะวสันนะคะเป็นการจะ ไปแปนแปนวสันค่ะอันยาวสันเนาะวสันแม่ไม่ใส่เสื้อสีแดงเมื่อเช้าใส่สีแดงแล้วแล้วถอดออกบอกว่ามันน่าจะแดงไปมันน่าจะแบบว่า มันแบบว่าคือเมื่อเช้าเนี้ยใส่เสื้อสีแดงแล้วนะ แล้วแม่กลัวแบบว่า มันเด่นเกินไปอ่ะ ดูเด่นครับโอเคนะคะสันพี่เตออู๊ดวสนะสวัสดีครับอนุสรณ์ซาเล็กสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่อู๊ดอนุสรณ์สวัสดีครับพี่เดอะกู๊ด เสือสาวเสือลายอ่ะแม่วสันสาวเสือลายบอกสาวเสือลายก็ เป็น มูลูกสาวแม่เด้อวสันนะคะเนาะวสันนะคะ DIETER วสันขอบคุณมากนะคะวสัน สวัสดีครับ from เยอรมนีวสันใช่ไหม Thank you thank you so much come from Thailand my name is me thank you thank you วสันนะคะเนาะวสันดีอะไรไม่รู้อ่ะสันนะคะเนาะเกษตรกะที่ขอพริกเกลือแน่สิกินบักม่วงเปรี้ยวเปรี้ยวโอ้ยเอามาให้กินน้ำแน่วสันบักม่วงก็เป็นตะแสบเป็นตะสมดีแต่ เกินน้ำลายพี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮาเว้าได้บ่หลายเด้อเฮาเมื่อย <laughs> เฮาไปเต้นหลายหลายชั่วโมงหลายพี่มีตังค์ว่าสั่นเห็นคนสูงวัยมาเต้นกับน้องสองคนดูแหละเอาเราเอ้ยว่าสั่นโอ้ยก็ให้เพิ่นมีแห้งหน่วย เขาสดชื่นนะมีได้เต้นกับหนูเพิ่นได้ออกไลฟ์ด้วยเพิ่นก็ชอบนะทุกคนเห็นไหมเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนูก็เดินหนีเลยว่าสั่นหนูปล่อยเลยว่าสั่น เนี่ย คือ พอเขาเห็นหนูนะแล้วเขาก็แบบ ลุงป้านะอาเขาก็แบบไลฟ์เหรอไลฟ์เหรอสดเหรอสดเหรอฮะก็เข้ามาหน้ากล้องด้วยน่ารักกันทุกคนเลยนะหนูก็วางกล้องแล้วหนูก็เข้าห้องน้ำเฉยหนูก็เดินไปเข้าห้องน้ำเฉยหนูก็ ไม่มีใครขโมยของหนูนะเพราะว่าบ้านหนูเขารู้จักหนูดี <laughs> ของหนู <coughs> นะคะ หนูฝากใครก็ได้บ้านหนูโอ้เขารู้จักหนูทั้งหมู่บ้าน <laughs> วสันนะคะ เกษตรคันที่วสันหัวเราะฮ่าฮ่าหนาเขียวมากซาเลวสันแป๊บนะครับโอเคอนุสรณ์สวัสดีครับคุณมีตัง MUHAMMD AD วสัน thank you thank you วสันนะคะ พี่โนอุซาเลวสันน้องพี่สบายดีนะคะพี่ตู่นะคะสวัสดีนะคะคุณเกษตรนะคะแม่อสมสวัสดีจ้าน้องนีสวัสดีจ้าแม่จ๋าขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจพี่มีตังอนุสรณ์สวัสดีจ้าซาเลวสันไม่แป๊บละอ้าวจะไปเลยเหรอโอเคสันแม่อสมสวัสดีนะครับผมนะคะพี่ตู่สวัสดีนะคะสันเริ่มคราวนี้ พี่พรเอาส่งตัวนี้มาให้หนูแล้วนะสันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ พี่พรก็บอกว่าจะมี อีกมาอีกกล่องนึงตามมานะ เป็น ลิปสติกนะคะแล้วก็ <coughs> ซอยเขียนคิ้วแล้วก็ <coughs> ยาสีฟันนะคะแอมเวนะคะแล้วก็ ไม่รู้สิ <laughs> รู้ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกเวลาที่เอามาเดี๋ยวหนูจะมาเปิดหน้าไลฟ์หนูจะเก็บกล่องไว้หนูจะไม่เปิดก่อนนะหนูจะไม่เปิดก่อนอันนี้เป็นไม่รู้ละอะไรอ่ะ <laughs> แต่ว่าหนูไม่เปิดก่อนหนูจะมาเปิดที่หน้าไลฟ์นะเพราะเป็นการขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ให้หนูมานะคะเด้อโอสันนะคะเนาะถามว่าหนูดีใจไหมหนูดีใจนะหนูดีใจนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ FC รักเราไง FC ก็ให้เรามานะประสานหนูชอบนะประสานหนูชอบนะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นหนูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะประสานนะคะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะประสานเมื่อกี้คอมเมนต์ค้างพี่ประสานคอมเมนต์ค้างนะคะหนูขอโทษนะคอมเมนต์ค้างนะ เมื่อกี้คอมเมนต์หนูค้างนะคะหนูขอโทษนะประสานนะคะเนาะ พี่ตู่เดี๋ยวนะวสันต์แม่อสมนะคะวสันสวัสดีพี่มาดามนะคะสวยกว่าวสันนะคะแม่อสมสวัสดีนะคะ พี่มาดามขอบคุณมากๆพี่มาดามลงหรือยังเมื่อกี้หนูไปให้กำลังใจนะซาเลสสวัสดีนะคะพี่อนุสรณ์นะคะแม่สมอสวัสดีจ้าคุณตู่จ้าสันเต้นอย่างเดียวนะคะอนุสรณ์สันเล้งสวัสดีจ้าสันลูกเอิญกับบ่อานโอ้ขอโทษด้วยแล้วสันแม่ลูกเอิญกับบ่อานโอเคภาษานะคะเนาะแม่อสมอสวัสดีนะจ้าอนุสรณ์นะคะซาเลสสันสวยกว่าใครเนาะสัน พี่มาดามนะคะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง